โอมเพียงขอพุทธานุภาพธรรมานุภาพ สังฆานุภาพ จงบังเกิดแด่ ท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับและก็ขอ ความเป็นสิริมงคลร้อยแปด จงบังเกิดแด่ทุกท่านครับ ขอกราบสวัสดีครับท่าน ผู้ชมและ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านครับ เอส เอ็ม อี นิวส์ รีพอร์ท นะครับเป็นผู้ผลิตรายการ สแกนกรรมมิติหลอนครับ กระผมนายบุญชูกมุตมาโนด ลูกพ่อทำลงแม่เฉลียวครับ จะมาบอกเล่า เก้าสิบ กันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของปาฏิหาริย์ พ่อปู่ฤาษีตาไฟครับ เรื่องนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ ท่านใดที่ไม่ได้มีความเชื่อในเรื่องนี้ ขอให้ท่านได้เลื่อนผ่านไปนะครับ แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณ ในการ รับรู้ข้อมูลข่าวสารครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง เรื่องปาฏิหาริย์พ่อปู่ฤาษีตาไฟนะครับ ก็จะมีทั้งหมดอยู่สามเรื่องด้วยกันนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ยาวนะครับ เรื่องแรกเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องที่ เรียกได้ว่าโอละพ่อจริงๆครับ ความเดิมมี ว่า ผมนะครับได้ไป ซื้อรถ ยุโรปมาหนึ่งคันครับเป็นรถ วอลโว่ เจ็ดสี่ศูนย์ นะครับ ก็เอาจอดตรงบริเวณที่จอดรถที่บ้านแหละครับ ก็ไม่ค่อยได้ ใช้เท่าไหร่วันดีคืนดีก็ นำมาล้างรถมาสตาร์ทเครื่องไว้มาดูแลส่วนนั้นส่วนนี้นะครับแล้วก็จอดเก็บไว้ครับแทบจะไม่ค่อย ได้ใช้เลยจะเรียกได้ว่าเวลาไปต่อทะเบียน ก็ไปต่อครั้งหนึ่งกลับมาก็มาจอดไว้เหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็เลย ทำให้ เราไม่ค่อยได้ใช้รถวางกันเถอะครับ แต่รถวอลโว่เนี่ยก็เป็นรถที่ จอดอยู่ด้านหน้ารถคันอื่นๆนะครับ เรื่องมันก็มีอยู่ว่าผมก็ได้มาทำความสะอาดรถ วอลโว่เหมือนเดิมครับแล้วก็ได้สตาร์ทรถเพื่อเป็นการที่ให้แบตเขาได้มีโอกาสได้ทำงานว่างั้นเถอะครับ ทีนี้หลังจากที่ดูแลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ กลับไปพักผ่อนขึ้นไปอาบน้ำอาบท่า ทีนี้สองวันต่อมาครับก็ได้มาดูแลรถวอลโว่ใหม่ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ กุญแจรถวอลโว่หายครับ ท่านเชื่อไหมครับว่า ผมเนี่ย ได้ค้นทั้งบ้านเลยนะครับทั้งที่ เก๊ะทั้งที่กล่องที่ใส่นู่นใส่นี่จุดที่ผมต้องวางต้องอะไรไว้เนี่ย หายังไงก็หาไม่เจอครับ เรียกได้ว่าหาจนท้อหาเป็นวัน แล้วก็ลืมไปสักสองสามวันหาใหม่เริ่มต้นหาใหม่อีกรอบนึง นะครับ ทีนี้รถวอลโว่คันนี้เขาก็เอาง่ายๆนะครับเขาก็จอดบังรถคันอื่น มันก็เอาออกมาไม่ได้ทุกทรมานเป็นอย่างยิ่งครับ และที่สำคัญก็คือเนื่องจากเป็นรถยุโรปมันก็หาคน ที่เป็นช่างมาทำด้วยความยากลำบากนะครับ จนกระทั่งผมได้ตัดสินใจโทรศัพท์ ไปที่ ไปบอกนำเรียน เขาเรียกว่าแม่ม้านะครับซึ่งท่านเองนั้น ก็มีโอกาสได้สื่อสารนะครับกับทาง พ่อปู่ฤาษีตาไฟก็ได้ เรียนถามผ่านท่านไปนะครับแล้วก็อีกสองสามวันครับท่านก็ได้ตอบมาว่า ไม่เป็นไรหรอกสักวันหนึ่งเดี๋ยวก็เจอก็อยู่ในเสื้อผ้านั่นแหละ อยู่ในกางเกงท่านก็บอกอย่างนี้นะครับ ท่านเชื่อไหมครับว่าผมเองนั้น ก็ได้พยายามค้นหากางเกงที่ผมเคยใส่เคยใช้ เอาง่ายๆครับเอากระเป๋าดึงเข้ากระเป๋าดึงออกเป็นสิบครั้งต่อตัวเลยครับเพื่อให้มั่นใจว่า มันจะอยู่แต่ในที่สุดผมก็ หาไม่เจอครับ ผมก็โทรศัพท์ไปใหม่ ไป นำเรียนแม่ม้าบอกว่าให้สื่อจิตถึงพ่อปู่เลยเถอะทรมานมากกุญแจหาไม่เจอท่านก็บอกเหมือนเดิมครับผมเองก็รู้สึกว่า เออเนาะมันก็หาไม่เจอจริงๆจะทำยังไง จนกระทั่งเวลาผ่านไปประมาณสัก สามสี่เดือนครับผมก็อดทนรอเนาะ อดทนรอว่าจะมีใครสักคนในบ้านจะเจอจนกระทั่ง ได้มีโอกาสไปธุระที่ต่างอำเภอเขาก็เขียนว่า ร้าน ทำกุญแจนะครับ รถยนต์ทุกชนิดผมก็ไปติดต่อเขา ให้เขาก็มาทำกุญแจสำรองให้ที่บ้านแล้วก็มาที่วอลโว่คันนี้แหละครับ เขาก็เลยเดินทางมานะครับมาทำกุญแจสำรองให้ครับ ผมก็ กึ่งดีใจกึ่งไม่ดีใจเพราะว่าค่าใช้จ่ายสูงมากตอนนั้นช่างก็เอาตั้งกี่พันนะครับสี่พัน ผมก็ขอต่อเข้าไปเหลือสองพันนะครับ เขาก็ให้เขาใจดีก็ให้ครับ พอกุญแจรถวอลโว่มา อยู่ที่บ้านแล้วเริ่มสตาร์ทได้บ้างแล้ว ท่านทราบไหมครับว่าอีกสองวันต่อมา คนในบ้านผมนะครับ เขาก็บอกว่านี่ไงกุญแจรถวอลโว่อยู่ในกางเกง เอ้า ผมก็หาจน จะเป็นจะตายหาไม่เจอ นะครับมาเจอวันนั้น มันก็ตรงกับที่ เอ่อแม่ม้านะครับท่านได้บอกไว้ว่า เดี๋ยวคนในบ้านก็จะหาเจอเองนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่แปลกที่เกิดขึ้นใน ครอบครัวของผมครับ เอาละครับยังไม่เข็ดเรื่องกุญแจนะครับ ก็จะมาคุยเรื่อง จะมาคุยเรื่องของกุญแจดอกที่สองครับท่าน คืออย่างนี้นะครับว่า เออ ผมก็ใช้รถกระบะ นิสสันนะครับซึ่งเป็นรถที่สำหรับใช้ ขนของนะครับไป ให้ลูกค้าเพราะที่บ้านเราขายเครื่องเสียงว่างั้นเถอะครับ มีอยู่วันหนึ่งครับผมได้ นำรถ นิสสันมาจอดไปตรงบริเวณ ที่ โรงจอดรถนะครับแล้วก็ได้เตรียมการนะครับที่จะ เอาสินค้าขึ้นไปแล้วก็เอาไปวางไว้บางส่วนแล้วเพราะว่ามีหลังคามีอะไรเรียบร้อยตอนเช้า เราจะได้ไม่ต้องไป ขนแต่เช้าเหมือนกันนะครับก็เอาขนของขึ้นอะไรขึ้น ผมก็เอากุญแจรถเนี่ยนะครับ จับไปจับมาไปตรงไหนยังไงนะครับ พอเสร็จงานแล้วนะครับ ปรากฏว่า กุญแจหายครับ ผมหายังไงก็หาไม่เจอเดินหาเหมือนอีหลอบเดิมครับจินตนาการถึงรถวอลโว่เอาอีกแล้ว มันเป็นเคราะห์ซ้ำลำพลอยจริงๆมาเกิดขึ้นอีกแล้ว ผมก็บ่นในใจนะเพราะว่าคราวนี้ มันจะต้องไปส่งของให้ลูกค้าครับหมายถึงว่าวันพรุ่งนี้ ผมจะต้องไปส่งของให้ลูกค้าให้ได้เพราะเงินจำนวนนี้ก็มันก็หลายตังค์นะครับ และช่วงเวลานั้นก็เป็นช่วงเวลาสักห้าโมงกว่าแล้วนะครับ อากาศช่วงหน้าหนาวมันก็เริ่มจะมืดครึ้ม ผมก็เดินมาที่หน้าบ้านเนี่ยแหละครับ ซึ่งเป็นบ้านหลังเก่า ก็มา จุดธูปแล้วก็บอกกราบพ่อปู่ว่าพ่อปู่ครับผมทำกุญแจหายอีกแล้ว ถ้าหากุญแจไม่เจอผมจะไม่ขึ้นบ้านนอน ผมก็จะอยู่ตรงนี้แหละผมจะหาเงี้ยทั้งคืน พูดไปแล้วก็จะร้องไห้ไปนะครับเพราะว่า กลัวเออซ้ำรอยเดิมเรื่องของกุญแจรถวอลโว่ว่างั้นเถอะครับ ผมก็ตั้งจิตอธิษฐานบอกปู่ขอให้ผมได้เจอนะปู่นะขอให้ผมได้เจอเพราะว่าเรื่องนี้สำคัญ ตอนเช้าจะต้องไปส่งของให้ลูกค้าแล้วคราวนี้มันไม่มีกุญแจสำรองไปทำใหม่จะไปทำที่ไหนให้ทันอย่างเงี้ยครับผมครับ ก็ได้กราบปู่ไปก็ตั้งสติครับ แล้วก็ เดินหาทุกซอกทุกมุมในรถตรง เอ่อใต้พรมรถตรง เก๊ะเกอะที่วางหลังบ้านนะครับผมหาจนเกลี้ยง ไม่เจอครับ ผมก็ เดินมาหน้าบ้านอีกตอนนั้นมันน่าพอจะประมาณสักหกโมงครึ่ง เกือบเกือบทุ่มแล้วนะครับตอนมันเริ่มมืดแล้ว ผมเองก็มานั่ง หลัง ศาลาปู่นี่ครับที่ตามในภาพเนี่ยนะครับด้านหลังจะมี คล้ายๆกับประตูบ้านสี สีเขียวเนี่ยครับผมครับ ผมก็ได้มานั่งแบบหมดอะไรตายอยากจะโดน คนทางบ้านว่าอีกหรือเปล่าเนาะว่าเราเอากุญแจรถหายอีกแล้ว เป็นซ้ำสองนะครับ ผมก็นั่งเศร้าอยู่อย่างนั้นแหละครับจะทำยังไงดีแต่วันเนี้ยตั้งใจว่าถ้าหาไม่เจอ จะไม่ขึ้นบ้านไปนอนจะขออยู่แบบนี้แหละนะครับ ก็ พอดี ก็มีคล้ายๆกับรถมอเตอร์ไซค์ครับวิ่ง ข้าง ข้างบ้านเรามานะครับปรากฏว่าเขาเปิดไฟสูง พอเปิดไฟสูงปุ๊บสายตาผมก็ไปเห็นกับ โลหะอยู่ชิ้นหนึ่ง เอ๊ะมันเป็นโลหะเป็นเหล็กอะไรผมก็มือไปแหย่ๆไปจับดู ปรากฏว่ามันตกอยู่ตรงนั้นแหละครับแต่ว่าพอดี ตรงนั้นอ่ะด้านหลังอ่ะแต่ก่อนจะมีคล้ายๆกับว่าร่องน้ำแล้วก็มีทราย เวลาเขาตกลงไปครับด้วยน้ำหนักของกุญแจเนี่ยมันจะยุบเข้าไปในทราย มันหาไปก็โผล่มาหน่อยเดียวเท่านั้นเองนะครับ ก็จุดที่สะท้อนแสงมาเนี่ยครับเป็นอยู่ตรงนั้นนะครับผมก็ได้ กุญแจรถเอาไปส่งของแล้วก็ผมก็มาน้อมกราบ ต่อพ่อปู่ว่าโอ้โหถ้าไม่ได้พ่อปู่มาดลจิตดลใจนั่งตรงนี้ ก็คงจะไม่ได้นะครับไม่ได้ กุญแจเอาไปส่งของให้ลูกค้านะครับซึ่งแต่ก่อนนั้นก็ถือว่าสินค้าเนี่ยอยู่ในรางรถเราก็หลายหมื่นนะครับผม เรื่องที่สามครับก็เป็นเรื่องที่ ภาพที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยเขาก็คือ เป็นญาติธรรมนะครับแต่ว่าไม่ได้รู้จักกันนะครับท่าน มีความน่ารักมากท่านรู้สึกว่าขับรถผ่านหน้าร้านผม แล้วท่านก็รู้สึกว่าจะตกงานเจ้านายให้พักงานหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง ผมจำจำไม่แม่นแต่ผมก็เลยขออนุญาตท่านนะครับว่าจะขออนุญาตเอาคลิปของท่านเนี่ยมาลงซึ่งลงไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ท่านก็ขับรถผ่านมาช้าๆท่านก็พอดีก็เหลือบเห็นพ่อปู่ฤาษีตาไฟแล้วเนี่ยอยู่ ข้างถนนนะครับท่านก็เลยได้ตั้งจิตอธิษฐานว่าพ่อปู่ถ้า คราวนี้ ได้ พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยให้ มีโชคมีลาภหน่อยเถอะเงินในกระเป๋าเนี่ยไม่มีเลย ขอให้ ได้โชคได้ลาภมา ดูแลตัวเองพยุงตัวเองระหว่างที่ตกงานแล้วก็มีเงินเนี่ยไป เลี้ยงดูลูกหลานในครอบครัวหน่อยเถอะคิดอย่างนี้นะครับ ท่านบอกไว้ หลังจากนั้นท่านก็ กลับไปบ้าน แล้วก็นึก ซื้อเลขอะไรขึ้นมาไม่ทราบนะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้ถามท่าน ท่านก็เอาเศษตังค์ที่มันมีอยู่ในบ้านแล้วนะครับ ก็ไปซื้อเลขมาซึ่งสมัยก่อนเนี่ยก็ ถ้าเป็นเลขเนี่ยรู้สึกเลขสามตัวเนี่ยมันก็ได้หลายร้อยเหมือนกันนะครับบาทหนึ่งก็ได้ หลายร้อยเลยทีเดียวครับซื้อไม่กี่บาทนะครับก็รู้สึกว่าท่านจะได้เงินมา ประมาณสี่สาห้าพันเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเนาะไม่แน่ใจไม่ได้ถามรายละเอียดมากครับ ก็ ได้นำเอา ผลไม้ต่างๆมาถวายปู่ ทีนี้ผมเองก็อยู่บนบ้านนะครับผมก็มองลงมาเอ๊ะเห็นรถมอเตอร์ไซค์ใครมาจอดดูช่วงนั้น เป็นช่วงเวลาเย็นหรือว่าช่วงบ่ายๆเนี่ยครับ พอผมเห็นเนี่ยปุ๊บผมก็ลงมาผมก็ถามพี่พี่มากราบปู่เหรอผมก็ถามเขานะครับเขาก็บอกว่าใช่ครับ พอดีผมตกทุกข์ได้ยากมาก็เลย ตั้งจิตอธิษฐานขับรถผ่านมาก็ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจขออะไรปู่หรอก ก็ผมถูกเอ่อให้พักงานก็ไม่มี เงินไม่มีอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่า ช่วงนั้นก็เป็นช่วงกลางกลางเดือนพอดีลอตเตอรี่ใกล้ออกผมก็เลย เอาเงินส่วนเล็กน้อยเนี่ยไปซื้อ เอ่อลอตเตอรี่นะครับแล้วไปซื้อหวยเนี่ย ก็ปรากฏถูกมาแล้วก็ได้เงินมา ห้าหกพันหรือไงเนี่ยครับถ้าจำไม่ผิดนะครับเพราะเรื่องนี้มัน นานแล้วนะครับ ก็วันนี้ถือโอกาสดีนะครับได้มา กราบพ่อปู่แล้วก็ได้นำผลไม้นำพวงมาลัยธูปเทียนต่างๆมากราบพ่อปู่นะครับ ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้ก็จะมีอยู่เรื่อยๆและบางทีก็ มีหลายคนกันที่ไปสอบนู่นสอบนี่หรือว่าต้องการที่จะมาตั้งจิตอธิษฐานอะไรก็แล้วแต่ครับ ก็เห็นมากราบมาไหว้กันนะครับอันนี้ก็คือเป็น ปาฏิหาริย์พ่อปู่ฤาษีตาไฟครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล นะครับก็ต้องขอขอบคุณครับท่านใดที่อยากจะมากราบพ่อปู่นะครับก็พ่อปู่ตัวนี้ก็อยู่ที่บริเวณหน้าร้านคลองถมบ้านมอพะเยาครับอยู่ตรงสี่แยก บ้านสันสันปนาดนะครับถนนบายพาสอำเภอเมือง จังหวัดพะเยาครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับก็ขอให้ท่านได้เตรียมดอกไม้ธูปเทียนมาก็เพียงพอนะครับพบกันในคลิปหน้าว่าจะมีอะไรนะครับฝากท่านกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งสวัสดีครับ